สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาผมจะพามาชมรถยนต์มือสองนะครับ เป็น โตโยต้า เอเวนซ่า ปี สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นรถมือสองนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรถรอบๆคันนะครับ ครับใครที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ ก็ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ครับคันนี้นะครับก็ราคานะครับอันนี้ตั้งไว้นะครับ ราคารถพิเศษเลยนะครับ ขายราคาต่ำกว่าทุนเลยนะครับ เราขายแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ รีบๆทักทายกันเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับ ครับนี่จะเป็นภายในห้องโดยสารนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เครื่องเสียงแอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ดูเบาะแถวที่สองนะครับ ตัวนี้รถนะครับก็ ห้องโดยสารนะครับ เบาะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เราจะขายตามสภาพไปเลยนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ มีทำสีธรรมดาครับนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูห้องเครื่องนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ในหน้าจอนี้นะครับผมแล้วก็แวะมาชมรถได้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือโทรวิดีโอคอลดูรถก่อนได้เลยนะครับ เราขายแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ เป็น โตโยต้า เอเวนซ่า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัว S ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ครับ รถคันนี้วิ่ง สองแสนสองหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ รถรถวิ่ง สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบหก กิโลนะครับ ครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เป็นนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย แคปนะครับ คาลิเบอร์ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ขายอยู่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ใครที่มองหาไปใช้งานนะครับ ก็ แวะเข้ามาดูนะครับ ที่ศูนย์วู่หลิงนะครับ ศรีสะเกษเนาะ ครับ รถใหม่นะครับ เราก็ขายเป็นรถไฟฟ้าวู่หลิงนะครับ แล้วเราก็มีรถยนต์มือสองด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าร้านนะครับ เผื่อใครสนใจแวะเข้ามาดูรถนะครับ ครับ ของเราจะเป็นศูนย์จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ วู่หลิงนะครับ ศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นถนนทองมากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับ เป็นด้านหน้าทางเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ วู่หลิงนะครับ ครับราคาก็จะเริ่มต้นที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ถึง สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ของ ผมก็จะเป็นขายทั้งรถยนต์มือหนึ่งและรถยนต์มือสองนะครับ ครับส่วนคันนี้ก็ชาร์จแบตอยู่นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ครับก็นะครับใครที่สนใจ เอเวนซ่านะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ